จ้าเอ๋ สวัสดีอยู่ไหนเนี่ย
บ้านดินโฮมสเตย์ปางอุ๋ง
ที่ไหนนะ
บ้านดินโฮมสเตย์
อยู่ที่ไหนอะ จังหวัด
แม่ฮ่องสอน
เพราะว่าเราจะมาเที่ยวอะไรกันคะ
บัวตอง
ดอกบัวตองเราไปมาแล้วตอนกลางวันดอกบัวตองทุ่งดอกบัวตองไปมาแล้วตอนกลางวันแต่เราไม่ได้ถ่ายอะไรเพราะเรารีบเรากลัวมาที่นี่ไม่ทันกลัวมืด ที่นี่เรามาดู ปางอุ๋ง คืออ่างเก็บน้ำในโครงการพระราชดำริ ตอนเช้าจะมีหมอกเหนือขึ้นมาน้ำเหนือน้ำขึ้นมาแบบ
ค่ะ
ใช่ที่เขาฮิตๆกันน่ะ แม่ก็มาลองดูซิเราจะเห็นไหม
อาจารย์แทบจะยิ้มเลย
แต่มันถ่ายไม่ได้นะเห็นพระจันทร์แต่ว่าดาวดาวห่างๆกันเนาะ
ระวังนะจ๊ะ
เราอยู่ อาจจะเราอยู่ที่บ้านดินไหนพาไปที่บ้านเราหลังไหน
หลังไหนนะ
อ้าวตายตายอ๋อ
เร็ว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 
กุญแจอยู่ที่แม่ เบอร์2ลูก ไม่ใช่ อันนี้แหละหรือเปล่า
อะไร
ใช่ลูก อันนี้แหละค่ะไป แล้วพ่อไปไหนเนี่ย
เมื่อกี้พาไปเดินไปแล้วนี้ถ้าประตูเปิดไม่ได้ก็คือรู้นะ
มีสิ
ผิดห้อง
แม่มีกุญแจอ่ะเขาพ่อเปิดให้หน่อย
จริงจริง นี่ แล้วก่อนด้านนี้เหรอแม่
หาดูสิคะ ไป
ผิดด้านแม่เปิด
นี่นะ ที่นี่เขามี แคคตัสด้วย
อ้าวใช่เปิดประตูทำไมเนี่ย
เยอะอยู่นะเนี่ยมีแคคตัสเยอะเลย
อันนี้คือคืนหนึ่ง600ตอนแรกอะเรากำลังคิดว่าเราต้องรีบกลับมาอาบน้ำด่วน
โทษมีเตาแก๊สคืออะไรคะมีแก๊สคืออะไรคะ เอาไว้ทำอะไรรู้ไหมน้ำอุ่น
ตอนแรกนึกคือค่าพัก600นึกว่าจะไม่มีน้ำอุ่นซะแล้ว
กำลัง ค่ะเดี๋ยวก่อนนะ เรากำลัง กลัวว่าถ้าไม่มีน้ำอุ่นเราจะทำยังไงกันดีเราจะทำยังไงกันดีใช่ไหม
นี่
เราหนาวเราหนาวนี่ในห้องเป็นไงคะไหนบอกหน่อยสิ
ก็จะมีแก้วน้ำให้4ใบคือนอนได้4ที่เหมือนกัน
ถูก
นี่ก็ที่วัดฝุ่นไม่เกี่ยวอีกอะ
มีโต๊ะ
<laughs> อันนี้ก็กาต้มน้ำ
กาต้มน้ำราคา600นะ อันนี้
ก็คุ้มนะ
มีที่นอนสำหรับ4 ที่
แล้วก็มีผ้าเช็ดตัวแต่อีกอันนึงไปไหนก็ขึ้นไม่รู้
<laughs>
อันนี้เขา
ไม่เป็นไรเรามากัน 3เขาก็รู้แหละว่าเรามากัน3
ขโมยมาเป็นผ้า ขโมยมาเป็นผ้า
พยายามม้วนให้เป็นบ้านดินนะเขาบอกเป็นบ้านดินก็จะเป็นสีอย่างนี้นะทา
ด้านใต้ดิน
มีนาฬิกาคือ600 บาทอ่ะเอาเถอะโอเคไม่ว่า
นี่แหละเดี๋ยวเราพาไป
ไม่มีอาหารอะไรนะพูดถึงอาหาร
ชมห้องนอนนี่จะเป็นสวิตช์ห้องนอนนะจ๊ะ
โอเคห้องน้ำไป ห้องน้ำโอเค
อุ้ย
มีพัดลมดูดอากาศเพราะว่าเขาใช้ระบบแก๊สสรุป คือเตาแก๊สที่เราเห็นเมื่อกี้มันมาใช้แบบกับพวกเครื่องทำน้ำอุ่นแบบใช้แก๊ส
เหมือนของเมื่อวานเหมือนกันนะเมื่อวานก็
เราจะใช้ถังอาบก็ได้นะคะ มีนะคะมีโถชักโครกนั่งแต่ว่าให้ใช้น้ำตักเอาตักน้ำเอา
ไม่ อัน นี้น้ำสำหรับชักโครกในน้ำสำหรับอาบน้ำหรอ
ถูกใช่
ไม่ใช่เราเอาน้ำนี้แล้วอาบน้ำนี้ฉันล้างชักโครก
แล้วแต่เลยอยากจะทำเองก็ทำนี่ เราแขวนผ้าพอสมควรกระจก
นี่มีดอกไม้ด้วย น่าจะเป็นชื่อบ้าน
บ้านนี้มากรุ๊ปใหญ่
ตกแต่ง
กินหมูกระทะครับ
วันนี้พ่อจะดับไฟไหม
ตาปิดประตูทุกคนกินหมูกระทะล่ะเหมือนเมื่อวานน่ะเมื่อวานเรากินไปแล้วไงวันนี้เราเลยไม่เอาแล้ว
นี่ก็จะมีพรมเช็ดเท้าเป็นรูปหัวใจ
กินไปแล้วเอานะ มีโต๊ะตรงกลางให้นั่งอ่ะพอประมาณ
ก็มี
มีหน้าต่างอย่างนี้แต่เราคงปิดละเพราะว่ามันแบบ
วิวต้นไม้
ผู้คนเดินไปมา
อันนี้เ
แม่บอกแล้วมีโต๊ะ
ป็นโต๊ะข้างเตียง
ไปเขียนอะไรเล็กๆน้อยๆ โอเคค่ะข้าวโพดเดี๋ยวคืนนี้แม่ว่าจะไปทำอะไรกัน
ดูดาว
ไปดูดาวกันเอาแผนที่ดูดาวก็มีนะเอาไป
ขอนั่งพักก่อน
พักก่อนพักก่อน
มีร้านขายพวงกุญแจแต่ว่าธรรมดานะ
ดู ทำเป็นเหนื่อยยายหมี
ชาวเขา